ก็คืออาหารของความบริสุทธิ์เข้าใจไหม ถ้าถามว่าอะไรที่มันบริสุทธิ์ ความรู้สึกที่มันไม่ปรุงแต่งไงความรู้สึกที่มันไม่ปรุงแต่งเข้าใจไหมหู้ซื่อๆก็คือมันก็มีอาหารที่เราไม่ปรุงแต่งไม่ปรุงรสปรุงสีปรุงกลิ่น เปรี้ยวรสหวานมัน ชอบรสไหนก็ปรุงรสนั้นไปร่างกายมันก็แย่ใช่ไหมกินแต่รสเดียวมันก็แย่ใช่ไหมจิตก็เหมือนกันนะให้อาหารแบบไหนจิตต้องการอาหารบริสุทธิ์นะ
ครับ
จิตต้องการอาหารบริสุทธิ์ เวลาพลังงานของจิตมันขยายออกมามันก็ส่งคลื่นของความบริสุทธิ์ออกมา
อาหารที่ไม่บริสุทธิ์ก็คือ อารมณ์ต่างๆ
อารมณ์ต่างๆรูปรสกลิ่น เสียงที่เราถูกใจพอใจ ทั้งที่สิ่งพวกนั้นมัน เหมือนอาหารที่ปรุงแต่งอ่ะเข้าใจไหม
แล้วมันก็ไม่ใช่เราใช่ไหม ที่เราปรุงแต่งคือเราไปยึดมาเป็นของเรา
ไม่ใช่
มันก็คือปรุงแต่ง
ไม่
ไม่ใช่
มันปรุงแต่งแล้วมันก็ไม่เพียวแล้วมันก็ไม่บริสุทธิ์แล้ว มันก็เป็นอาหารที่ไม่ใช่จริงแล้ว อาหารที่ไม่จริงแล้วก็เกิดไปพอใจอีกมีเราเข้าไปเอี่ยวข้องอีกมันก็ยิ่งแย่เข้าไปอีก ใช่ไหม ถ้าจะให้มันเริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นที่ไม่มีเราพอไม่มีเราเราก็ไม่รู้จะไปปรุงแต่งทำไม ใช่ไหม ไม่จำเป็นอ่ะไม่ต้องไป อุ้ยต้องเพราะสมมติว่ามีอารมณ์ตัวหนึ่งขึ้นมาใช่ไหม มีอย่างเธออ่ะ เธอมีอารมณ์ไม่พอใจขึ้นมามีคนขับรถ
ครับปาดเข้าไป
ปาดเข้าไปเธอก็
โมโห
โมโห โมโหมันก็ไม่ใช่เธอใช่ไหมแต่เธอว่าเธอก็ตอบย้ำไปว่าไอ้นี่ใช่ไหม เธอมีเธอขึ้นมาทันทีถ้าไม่มีเธอเนี่ยเขาต่อเธอให้ปาดตลอดเวลามันก็ไม่มีปัญหาเพราะมีเธอปุ๊บไอ้นี่สร้างความไม่พอใจให้กับเธอเธอก็ปรุงแต่งเข้าไป
ครับ เหมือนเรากระเพื่อมไปรับมัน
กับเพื่อมเข้าไปรับและยังไม่พอใส่สมมุติมายาสารพัดสีสัน มายาสมมุติทั้งนั้นนะไม่ใช่ความจริง ความจริงมันคือแค่ขณะหนึ่งก็จบไปแล้ว กลับไปอยู่อดีตซ้ำๆๆๆไอ้คนนั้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 น
อยู่กับอดีตวนอยู่แต่ของเก่าๆนะมัน
อยู่กับของเก่าๆแน่นอน
แล้วมันก็ทำร้ายตัวเอง
แล้วมันออกมาเป็นยังไง มันออกมามันก็ไม่โอเคใช่ไหม อาหารของอารมณ์ที่ไม่ดีมันก็เป็นพลังงาน ที่มันอยู่รอบวนอยู่รอบตัวเราอยู่ในความรู้สึกของเรามันออกมาผลของมันไม่มีความมั่นใจ ล่อแร่หลอกแหลกเขาใช่ไหม
อ๋ออย่างที่เป็นเหรอ
ขาดความมั่นใจ
จริงเหรอ
เห็นไหมเพราะเราขาดความมั่นใจเพราะเราไม่เชื่อใจเรา ทำไมถึงขาดความมั่นใจเพราะเราไม่เคยเชื่อใจเลยทั้งที่เราเป็นคนดีเป็นคนตรงไปตรงมาแต่เราไม่เชื่อใจเราเราไปเชื่ออัตตาเราเราไปเชื่อไอ้อัตตาที่เป็นสมมุติเข้าใจไหม อืม
ความกังวลความคิด
เดี๋ยว เดี๋ยวจะมันก็ต้องอย่างนู้นต้องอย่างนี้
อืม
คิดไปก่อนล่วงหน้าแล้วก็ตัวเองก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ อืมไม่อยู่กับปัจจุบัน
ตอนเนี้ยตอนเนี้ย โกต้องแบบต้องนิ่งแบบว่าอ่ะ พรุ่งนี้จะไปบ้านม้า6 โมงเช้าตื่นขึ้นมาตั้งใจที่จะไปบ้านม้า มองอันนู้นเดี๋ยวไปโทรศัพท์อันนั้นหน่อยสินู่นนี่นั่นไปรื้อ
มันคือเข้าใจไหมถ้าคุณมีเป้าหมายแล้วคุณไม่ต้องแวะข้างทางได้ไหมคุณไม่ต้องเสียอารมณ์กับข้างทางได้ไหม
ใช่ ใช่ไว้ข้างทางนี่แหละมา
เออ เออ อ่ามันหาเรื่องปรุงแต่ง แล้วก็สุดท้ายมาจิตมันก็แกว่งเข้าใจใช่ไหมพอจิตมันแกว่งปุ๊บเนี่ยเออเสี้ยนหนามมันก็เยอะใช่ไหม นี่แหละ
โดนจีบออกมา
อืม
อันนี้มันทำให้ลืมนู่นลืมนี่
เออ
ภาวะพะวงอันนั้นหรือยังอันนี้หรือยัง
ถีบซะ ถีบ ถีบซะปลิวเลยนะเมื่อวานนี้
เดินไปเดินมา
ทั้งที่มันเราทำเป็นอุปนิสัยแต่มากเราเนี่ยเขาเรียกว่าการไม่ใส่ใจถ้าไม่ต้องพูดกับใครมากอ่ะเราไม่ได้ใส่ใจสิ่งที่ ปัจจุบันขณะ ไม่ได้ใส่ใจปัจจุบันขณะว่าปัจจุบันขณะเราทำอะไร เอาเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราเดินทางเรามีเป้าหมายแล้ว แล้วโอเคปัจจุบันนี้เรายังไม่ถึงเป้าหมายที่จะเดินทางแต่ปัจจุบันเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ไม่ใช่ว่าโอ้พรุ่งนี้เดินทาง กังวลไปถึงพรุ่งนี้แล้วแล้วปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยังไงรู้ไหมยังไม่รู้อ่ะ มันคิดถึงอนาคตแล้วอ่ะ แล้วปัจจุบันหายไปไหนแล้วปัจจุบันอะไรเกิด เราก็ไม่มีสติเราฝากอารมณ์ความรู้สึกไปไว้ในอนาคตซะละ
เป็นกังวลข้างหน้า แต่ว่าถ้าการเตรียมของมันก็ส่วนหนึ่งต่างหากใช่ไหมการเตรียม
มันต้องใช้ความรู้สึกหรือว่าม้าต้องบอกเสมอเสมอว่าทำอะไรให้ใส่ใจใส่ใจ ถ้าไปสมองเนี่ยสมองมันฟุ้งมันปรุงแต่งมันไม่ใช่ความจริงมันเอาเรื่องสารพัดมาฟุ้ง ความรู้สึกลึกๆภายในอ่ะมันมีข้อมูลอยู่แล้วว่าเราจะทำอะไร ดูความรู้สึกนั่นเรารู้ว่าพรุ่งนี้เราเดินทางอ่ะเดี๋ยวความรู้สึกก็จะบอกเองว่าจะต้องทำอะไร ดูความรู้สึกพูดตลอดเวลาให้ดูความรู้สึกปัจจุบันขณะ ความรู้สึกปัจจุบันขณะมันรู้สึกอย่างไร ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึก ถ้าเรารู้ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกแล้วน่ะเราจะเกิดความมั่นใจ เพราะเราเป็นตัวของตัวเองเราไม่หวั่นไหวกับสิ่งเข้ามากระทบ สิ่งเข้ามากระทบน่ะมันเป็นภายนอกอย่าไปสนใจอย่าส่งจิตออกไปรับคลื่นภายนอกอยู่กับปัจจุบันเรารู้สึกอะไรซื่อสัตย์ตรงนั้น มันก็คือหมายความว่ามันที่พูดมาน่ะคือหมายว่าถ้าเรารักตัวเราเองแล้วเราจะไม่ใส่ใจภายนอก เรารักเขาดูแลเขามีความสุขกับเขาศรัทธาเขาถ้าเราศรัทธาเขาแล้วทีนี้แหละ มันสุดยอดตัวที่เราศรัทธาเหมือนเราไปกราบครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่ใช่ไหมเพราะเราศรัทธาใช่ไหมแต่ถ้าเราน้อมกลับมาที่ใจเราล่ะ น้อมกลับมาที่ใจเราแล้วเราศรัทธาใจเราล่ะใช่ไหม เราก็ไม่หลงอ่ะใช่ไหม เราดูความรู้สึกหลงยังไงก็ไม่หลงกับไปกับภายนอกถึงจะหลงภายในแต่เราก็ยังรู้สึกแก้ไขได้แต่ถ้าเราหลงภายนอกศรัทธาภายนอกแล้วมันผิดขึ้นมาล่ะใช่ไหม มาโดดมาด่าตัวเองมาว่ากูโง่กูโง่คนในโลกทั้งเนี่ย หลงศรัทธาภายนอกเป็นไง เอาเงินไปถวายร้อยล้านพันล้านจะเป็นไง หลงซ้อนหลงหลงซ้อนหลงอ่ะเอาเถอะ ดูจิตสิดูความรู้สึกสิมันทับซ้อนขนาดไหน เพราะความโลภความอยากไม่ใช่เหรอที่พาเราไปศรัทธาภายนอกอ่ะเราอยากได้อะไรภายนอกอ่ะแล้วภายในเรายังไม่ขัดเกลายังไม่ส่องกระจกเข้าไปดูข้างในเรา ไม่ต้องอะไรทั้งนั้นอ่ะอย่างที่ม้าบอกเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเข้าใจไหมว่าเวลาเธอไปฟังมูเนี่ยมันเป็นยังไง
อ๋อ
โอ้โหมันจริงหรือไม่จริงเนี่ยมันก็เปรียบเทียบมันก็คิดมากมันก็ฟุ้งมากแล้วก็เหมือนมันเป็นเรื่องสนุกนะแต่มันไร้สาระเข้าใจไหมไอ้ตัวสาระแท้ๆมันอยู่ข้างในเรา เนี่ย ไอ้คำว่าไร้สาระนี่มันก็ควรจะมีนะเพื่อให้จิตเรารีแลกซ์ผ่อนคลายแต่บางครั้งอ่ะเราจะไปติดจะไปเสพติด การดูหนังดูละครทุกอย่างมันมีให้เราสอนให้เราหมดอ่ะ ดูเพื่อความรู้ประกอบกับการปฏิบัติทางจิตอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ดูว่าโอ้โห
ฟังจน
ใส่อารมณ์
ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
คืออารมณ์เนี่ยเป็นอารมณ์เนี่ยมันเป็นอาหารของจิตเพราะฉะนั้นเราควรให้อาหารจิตอย่างไร สำคัญมาก
ให้ผมจะฟังเวลาขับรถเท่านั้นเองมันง่วงๆก็ฟัง
อาหารของจิตเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะ
กับนอน
ว่าเราให้อาหารอะไรเหมือนเราใส่ปุ๋ยต้นไม้อะปุ๋ยดีต้นไม้ก็ออกลูกออกผลมาสวยงามเหมือนจิตเราก็เหมือนกันรดน้ำพรวนดินปรุง อาหารมาจาก จิตวิญญาณที่บริสุทธิ์เนี่ยเขาเสพเขาก็มีความสุขเขาก็งอกงาม อย่าไปสนใจ ว่าหาอะไรมาปรุงแต่งมันไม่ใช่ของจริง
โอเคครับเดี๋ยวก็ไปถ่ายที่นู่นต่อ <laughs> เข้าโรงแรม